ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับนุนิวครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับผม
พร้อมนะ
สวัสดีครับ
ไปเลยนะ
ครับ
พี่ค่ะไปนะพี่ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะใส่ชุดไทยจัดเต็มมาเจอแฟนๆกับงานอะไรยังไงบ้างคะวันนี้
อืม วันนี้ <laughs> วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ใส่ชุดไทยกับเฮียเลยครับ มางาน Central Food Hall ครับ
ใช่รู้สึกเป็นไทยสตรีทฟู้ดที่แบบที่ทุกคนแบบได้ช็อปกันอยู่แล้ว
ก็
เพราะมีอาหารการกินของแบบมากมายนะครับผมให้แบบช็อปแล้วก็ให้ครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักในวันสงกรานต์
อืม
นอกจากใส่ชุดไทยยังมีกิจกรรมทำอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ อุ๊ย สนุกมากเลยครับ
ต้องขอบคุณขอบคุณพี่เชฟโดนัทนะครับผมที่ที่มา
อันนี้ อืม
train เรา
ที่ ที่มาช่วยสอนผมกับเฮียทำครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ครั้งแรก น่าจะครั้งแรกเลยมั้งครับที่ได้ทำอาหารกับเฮียครับ
ครั้งแรก
อุ๊ย สนุก
ครั้งต่อไปจะมีไหม
อยากให้มีอีก <chuckles> อยากให้มีอีกครับ
ครั้งต่อไปเราจะทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
อืม ใช่
ปกติสองคนเป็นคนทำอาหารกันอยู่แล้วไหมคะหรือว่าครั้งนี้ครั้งแรก
อืม
โหนานนานมากแล้วครับตอนที่ผมอยู่เชียงรายเราก็ทำทำกับพ่อไงปกติที่บ้านทำอาหารกินกันเองอยู่แล้วใช่
อืม ส่วนของผมก็ปกติถ้าทำจะเป็นช่วย แค่ช่วยคุณแม่ทำครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเท่าไรเลยครับ
ยังไงบ้างวันนี้บรรยากาศแฟนๆค่ะมาร่วมเล่นเกมแล้วก็มาให้กำลังใจหนา
โอ้ยบรรยากาศ
อืม
แน่นเชียว
เราเราชอบตรงที่แฟนคลับทุกคนแบบ enjoy กับอีเวนต์แต่งชุดไทยมาเต็มมากบางคนแบบโอ้ยแต่งมาแบบคือแบบถ้าถ้าแพนไปข้างหลังได้นี่คือแบบชุดแต่ละคนน่ารักมากใช่แต่งเต็มกว่าพวกเราอีก
อืมมีใส่ชุดไทยมาด้วย อืมชุดสวยมากเลยครับ ก็
ใช่
รู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจมากครับ ที่แบบทุกคนมาหากันเยอะอีกแล้วครับ
ใช่เป็นบรรยากาศที่แบบไทยไทยประเพณีไทยเนาะเพราะว่าวันสงกรานต์มันก็จริงๆมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้จัดกับกันมาแบบหลายปีแล้วอะเนาะก็มาจัดก็รู้สึกแบบคิดถึงบรรยากาศแบบโหยสองปีที่แล้วเพราะติดสถานการณ์โควิดเอง
อืม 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 ครับ
อ่ะให้ฝากเชิญแฟนๆดีกว่าค่ะเพราะว่าจะสงกรานต์แล้วเดี๋ยววันหยุดเผื่อไม่ได้ไปไหนเราจะได้มาเดินงานกันอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ก็สำหรับใครที่ไม่รู้จะไปไหนนะครับ <chuckles> นั่นสิ อยากให้มากันที่งาน Central Food Hall ในเทศกาลไทย ไทยสตรีทฟู้ดนะครับ ก็จะมีของให้ช้อปปิ้งกันเยอะแยะเลยครับ ทั้งของกิน แล้วก็อาจจะมีของใช้อื่นๆด้วยครับ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับผมน้องบอกไปแล้วเนี่ยเราขอพูดว่าเอ่อ week หน้า week หน้าอาจจะแบบไม่ได้มีนะครับผม อี พี เก้านะครับผมก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะแบบยาวๆเลยนะฮะคิวที่พายนะครับผมแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่มางานในวันนี้แล้วก็ support ZeeNunew นักแสดงคนอื่นนะครับผมแล้วก็อะไรอีกหน้าอะไรอีกหน้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยลืมเฉยเลยอะอ๋อขอบคุณสามล้านสามล้านทวิตตอนนี้สามล้านทวิตแล้วกับ
อะไร อ๋อ อ๋อ อืม
อีพีแปดขอบคุณมากๆก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีประกาศชื่อด้อมแบบแบบพิเศษใช่อยากให้ทุกคนติดตามกัน
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบชื่อด้อมของผมกับเฮียนะครับ
ใช่ ของคนอื่น
แล้วก็ของทุกคนด้วย
กับฉากเมื่อคืนค่ะแฟนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ
อืม
อี พี แปด
เมื่อคืนเอาเมื่อคืนเมื่อคืนก็นั่งดูกับนั่งดูกับเฮียครับนั่งดูพร้อมกันแล้วก็แบบหาหมอนใบหนึ่งมาแล้วก็แบบ
เออ
<laughs> นั่งนั่งแบบก่อนเนี้ย
จิกเองว่าจิกเองเลย
จิก <laughs> มันก็แบบมันดูไม่ไหวเลย
แล้วที่ตาเนี้ย เนี้ย ใช่
แต่ว่าโอ้ยแต่ผมชอบนะครับรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลยแล้วเพลงก็เพราะมากๆด้วยครับ
อืม ใช่เอ่อ อี พี อี พี อี พี แปดมีหลาย โอ เอส ที มากก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ Mood and Tone มีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นฉาก เอ็น ซี หรืออะไรที่เรานำเสนอมุมมองต่างๆมันมีหลายซีนมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy moment เพราะว่าเราก็มองมุมมองนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องปกติก็เหมือนซีรีส์ทั่วไปไม่ใช่เป็นซีรีส์วายมันก็เป็นการแสดงความรักแบบปกติก็อยากให้ทุกคนแบบลองดูนะครับผม
อืม
Mood and Tone ว่าเราพี่อ๊อฟนำเสนอยังไงให้ดูแบบเป็นการแสดงความรักที่โหยหากันมาแบบ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ปีอะไรเงี้ยแล้วสรุปเฮียเหรียญอายุเท่าไหร่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบ ยี่สิบเก้าแหละอะเท่าเฮียแล้วกันเท่าเฮียแล้วกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ปีนี้ผมสามสิบแล้ว
<laughs> อายุ
ไม่น่าบอกเลยอันนี้อันนี้ลบได้ไหมไม่ทันละ
จะไม่เห็นแก่ถามสิแล้วไงยังไม่เห็นแก่เลย
สามสิบยังเด็ดอยู่ครับ
หึ
อย่างเบื้องหน้าที่แบบว่าเห็นออกไปเป็นแฟนจิกหมอนกันแบบแล้วเบื้องหลังนะคะตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ถามว่า
โห เบื้องหลังที่จริงเราเล่นเยอะไปกว่านั้นมากๆก็
อืม
ก็บอกว่าทางที่แม่บอกว่าลดลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพี่บอกลดลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นเรามันก็มีการซ้อมมาบ้างแล้วเราก็ยังไม่แน่ใจว่าต้องเล่นเลเวลไหนก็ใส่สุด
อืม
max <laughs> ใส่สุด max ไปก่อนแล้วก็ให้เขาเลือกใช้อย่างเงี้ยใช่
<laughs> take แรกครับ take แรกแบบเล่น อืม
หลาย take ไหมคะสำหรับ อี พีนี้เพราะว่ามันยาว
ก็
<laughs> ถ้าจะยาวนิดนึงที่เราดู
ส่วนใหญ่จะถ่ายหลายมุมมากกว่าครับก็มุมละประมาณมุมละ take แหละครับแต่ว่า take หนึ่งก็นานนานเลยครับนานพอสมควรเลยก็ถ่ายกันซีนเนี้ยซีนเดียวแบบ
ใช่
หลายชั่วโมงมากๆเลยครับ
ใช่เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่าทางแบบพี่ออฟพุ่มกับเองก็อยากให้ออกมาสวยออกมา แบบว่าตามภาพที่เขาต้องการเนี่ยซึ่งเรารู้สึกประทับใจมากๆเพราะว่าดูเมื่อวาน reaction พร้อมกันอ่ะอุ้ยภาพสวยเพลงพี่แอมก็เพราะมากแล้วก็การตัดอารมณ์อะไรเงี้ยเรารู้สึกมันเป็นอะไรที่ good mood มากๆ feeling แบบ good มาก
อืม
เรียกว่าออกมานอกจากแฟนๆแล้วถูกใจเราสองคนด้วยไหมคะกับฉาก
อืมถูกใจไหมล่ะครับถูกถูกใจมากๆอยู่แล้วครับถูกใจมากแน่นถูกใจมากๆเลยครับเพราะ
ๆใช่ถูกใจถูกใจมาก
ตอนแรกแบบผมผมก็ตื่นเต้นอยากรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ คิดแอบคิดเหมือนกันว่ากลัวทุกคนไม่ชอบครับแต่สุดท้ายเห็นแบบ
ๆใช่ใช่
feedback ทุกคนแล้วก็เห็นทุกคนมีความสุข happy ไปกับเราแล้วก็มีความสุขมากๆเหมือนกันครับ
คิดไหมคะเห็นติดทั้งเทรนด์ทวิตทั้งในอันดับหนึ่งใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเราแบบคิดไหมว่าแฟนๆจะว้าวกับ อี พี นี้ขนาดนี้
ตอนแรกก็ ก็ไม่ <laughs> จริงๆก็ไม่กล้าคิดไปขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่า ก็ <laughs> ก็ดูๆมันมั่นใจเกินไปหน่อย <laughs> แต่ก็ได้ขนาดนี้ก็ผมก็ดีใจมากๆเลยครับก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่แบบช่วยเล่นเทรนทวิตกันยาวๆเลยครับวันนี้ยังเล่นอยู่เลยครับ
ใช่ต้องต้องแบบว่าแบบว่าขอบคุณทุกคนจริงๆไม่ว่าเป็นแฟนคลับซีนิวแม็กนัททวิตเตอร์ยิมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทุกคนน่ารักแล้วก็คอย support กันเองมากๆ support พี่ออฟครอบครัวคิวที่พายแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังเนี่ยเรารู้สึกดีใจมากๆที่คนแบบนัดเวลากันเล่นมีการสอนปั่นเทรนว่าปั่นยังไงแล้วก็พยายามแบบมี
อืม
reaction กับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบประทับใจเป็นกำลังใจแล้วก็เป็น passion หรือ อ่ากำลังใจในการทำงานในอนาคตต่อไปหลายๆอย่างด้วย
อื
หลังจากนี้มันจะแบบเออยิ่งกว่านี้หรือว่า
ร้อนแรง
อะไรอย่างนี้นะคะแล้วแต่อาจจะตั้งตารอ
หลัง
ว่าเออจะยิ่งกว่านี้ไหม
หลังจากนี้
ก็ก็ตามที่ดูซีนสุดท้ายฮะเฮียเหรียญข้างรักแล้วฮะ เคยมี
<laughs>
มีขั้นกว่านี้ไหมคะเฮียคะ
ทีมทีม cutting ว่าไงนะทีม cutting ว่าไงนะที่
อืมอ๋อที่
ที่พี่ออฟบอก
พี่อ๊อฟบอกว่าพี่พี่ทีมตัดต่อครับเขาบอกว่าช่วงหลังๆนี่หนูเกื้อกับเฮียเหลียงเขาไม่ค่อยคุยกันเลยนะครับ <laughs> เขาแบบว่าจะเขาจะจูบกันอย่างเดียวเลย
เขาทำอะไรกันเนี่ย อ้า ว
มันเป็นการแสดงความรักแบบเรื่อยๆ
อืมหลังจากนี้ก็อืมมีอีกเรื่อยๆแหละครับ
นี่ทุกคู่เลยบอกคู่อื่นก็ไม่ต่างกันผมอยาก spoil ใครก็อยาก
อืมเขาอื่นก็เหมือนกันครับ
spoil แต่มันก็จะมีความ น่าสนใจแตกต่างกัน แล้วก็ อี พี นี้มันก็จะมีการทำ มีหลายๆอย่างที่ไม่ใช่เกี่ยวกับความรักอย่างเดียวก็จะมีดราม่าเริ่มเข้ามาแล้วอะไร
อืม
ถ้าใครได้อ่านนิยายก็จะรับรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็สนุกแน่นอนครับผม แต่อยากพูดถึงซีนจบอะ
อืม
ซีนจบผมก็ชอบมากๆครับผมรอติดตาม
อืมจริงจบใช่ครับ
ฮะ
ถ้าถ้าใครได้เห็นซีนจบนะฮะในวันนั้นก็อย่าเพิ่ง
ชอบมากเหมือนกัน
spoil นะครับผม <laughs> กลัวทุกคนแอบเห็นมาก
เอ้ยคิดว่าทุกคน คิดว่าทุกคนน่า
เพราะว่าเออ
ชอบนะ อืมแต่วันวันนั้นก็
ใช่ใช่
มีคน <laughs> มีคิดว่ามีทุกคนเห็นแล้วครับ
ก็
อย่าเพิ่ง spoil นะ
มีน่าจะมีคนเห็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปลงนะครับ
ใช่ครับไว้รอลงตู้พร้อมกันทีเดียวตอนจบเลยดีกว่าครับจะได้แบบเซอร์ไพรส์
ใช่ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
คือเราก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ดูแบบเต็มๆเหมือนกันใช่ไหมคะกับตอนจบ
ครับอ๋อไม่
แบบที่ตัดต่อและอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยัง
ไม่ไม่ไม่เคยได้ดูเลยครับ
ไม่เคยได้ดูเลย
เหมือนรอลุ้นเพราะแฟน
ใช่ครับอันนี้รอลุ้นจริงๆครับเพราะว่าพี่ออฟไม่ไม่ให้เราดูเลยครับเลย
บางทีก็คิดว่าโอ้ซีนนี้ทำไมดีจังไม่รู้ว่า
<laughs> อืม
cutting ออกมาดีขนาดนี้หรือว่าใส่จังหวะเพลงเพราะว่าเรื่องนี้ก็สกอร์ก็แบบว่ามีมิติมีความแบบสากลหรือมี
อืม
มีอะไรที่แบบ สกอร์ใหม่ๆอะเนาะรู้สึกว่ามันเข้ากับจังหวะเพลงหรือว่าจังหวะอารมณ์เงี้ยใช่
อืม
ๆอย่างวันนี้เป็นน้องใหม่ค่ะแต่แฟนก็พูดถึงแบบฉาก เอ็น ซี แบบเออทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ย พี่ซีเขามีส่วนช่วยยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อครับ ช่วยครับอันนี้ช่วย
เออ
ก็คิดว่าถ้าไม่ได้เล่นกับเฮียก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นยังไงครับ <laughs> ก็รู้สึกดีแบบดีใจที่ได้เล่นกับเฮียนะ
เฮ้ย
ก็
น้าได้หรอ
<laughs> นะนะก็ผมกับเฮียก็ซ้อมซ้อมกันมาหลายหลายรอบแล้วครับแล้วก็ได้ได้เฮียช่วยไว้ครับช่วยไว้แบบหลายๆรอบเลยเฮียอาจจะไม่รู้ตัวว่าช่วยอะไรหรือเปล่า
หรอ อยากรู้จังเลยช่วยอะไรฮะ
นั่นแหละก็ทุกๆอย่างนั่นแหละถ้าแบบ <laughs> ก็อยากขอบคุณเฮียครับ
เฮียเหรอคะผ่านไหมคะคนนี้
ครับ
ผ่านไหมคะกับ
แสดงของน้อง
โอ้ยผมบอกแล้วว่าก่อนที่ซีรีส์จะ on ทุกคนจะเห็นความทึ่งของน้องในการแสดงหลายหลายซีนมากๆซึ่งเชื่อว่าทุกคนได้เห็นแล้วเราก็พูดจริงแบบตามความรู้สึกที่รู้สึกว่าน้องเป็นคนน้องเป็นคนเก่งหัวไวแล้วก็เรียนรู้ไวครับผมใช่ก็มีความสามารถเยอะ นะเอาเจ้า
<laughs> ขอนะรุ่นพี่
นะคะอย่าง
อ่ะให้
อย่างตอนนี้แบบว่าเหมือนกระแสซีรีส์ปังงานคู่ก็รัวๆเหมือนกันเลยใช่ไหม
อืม
อืม ใช่ครับผมงานงานคู่ก็มากขึ้นอีกหนึ่งอย่างที่กังวลเหมือนกันที่เคยคุยกันว่า ทุกคนอาจจะเบื่อพวกเราหรือเปล่าเจอพวกเราบ่อยมากลงรูปไอจีหรือว่าลงภาพงานหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกันทุกวันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็งานแต่ละอย่างบางคนก็
อืม
มี top spender อะไรเงี้ยเราก็มีรู้สึกเกรงใจแต่ก็รู้สึกที่มาเจอทุกคนนะเราก็
อืม
happy มีความสุขแต่แอบก็กลัวเบื่อเหมือนกันเพราะว่าเจอกันทุกวันเลย
อืม เจอกันบ่อยมากเลย
<laughs> เจอกันทุกวันมากๆอะไรเงี้ย
แต่ก็เห็นคอมเมนต์อามิเจเจเยี่ยมหวยนะครับว่าก็ไม่ได้เบื่อพวกเราหรอกผมก็
อืม
อยากบอกเหมือนกันครับว่าอย่าเบื่อพวกเรานะ <laughs> อยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยครับสนุกและมีความสุขแบบแบ่งปันความสุขรอยยิ้มให้กันแล้วก็
อืม
passion ในการดำเนินชีวิตในอนาคตต่อไปด้วยกัน
อืมครับ
อัปเดตสุขภาพนิดนึงได้ไหมคะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนที่หายจากโควิดแล้วก็กังวลเรื่องเสียงว่าจะร้องเพลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นยังไง
อื
อ๋อ
ม
บ้างคะ
ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้ว
ของผมกังวลครับแต่ตอนตอนนี้คิดว่าน่าจะกลับมา เป็นปกติแล้วแหละครับอาจจะยังมีนิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกนะครับไม่ค่อยรู้สึกเหมือนตอนแรกที่เพิ่งหายครับตอนแรกที่เพิ่งหายคือร้องไม่ค่อยได้เลยแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มมันก็เริ่มกลับมามั่นใจเหมือนเดิมแล้วครับ
ตอนนี้กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
อาจจะสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับครับ
มันมันยังมีความ
แล้วแล้วแต่วันแล้วแต่วัน
อืมครับ
ใช่เพราะว่าเสียงเนื้อเสียงของของคนเราแล้วแต่วันที่แบบเสียงเราจะเปิดหรือปิดแล้วก็อยู่ที่การฝึกซ้อม
อืม
บ่อยๆของเส้นเสียง
อืมครับ
อ่ะไหนๆจะสงกรานต์แล้วสุดท้ายอวยพรสงกรานต์แฟนๆหน่อย
อืม
ครับก็ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วนะครับก็สงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับมีความสุขตลอดทั้งปีเลยแล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ดูแลความอย่าลืมดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับผมก็ทุกคนคงโหยหาแล้วก็คิดถึงประเพณีประเพณีนี้มากๆนะครับผมเพราะว่าสองปีแล้วกับสถานการณ์โควิดก็มีความสุขฮะดื่มด่ำกับบรรยากาศสงกรานต์มากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ มีความสุขแล้วก็คนรอบข้างที่เรารักมีความสุขนะครับผม
ครับแล้วก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมางาน Central Food Hall นะครับ
ใช่สามารถมาช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของฝากไปให้แบบคนที่เรารักได้
ใช่ครับ
โอเคค่ะ